สวัสดีครับ คุณผู้ฟังที่น่ารักทุกคน กลับมาเจอกันอีกครั้งครับ กับนิยายรักเรื่อง อริรักมาเฟีย ในตอนที่ 15 เรื่องราวตอนก่อนหน้านี้ทั้งคู่เนี่ยโห มีโมเมนต์ kiss scene กัน น่ารักมากๆเลยนะครับ เนื้อหาในวันนี้จะเป็นยังไงต่อนั้น ไปติดตามรับฟังพร้อมๆกันได้เลยครับ ณ มุมมองของเอสเตบัน ใครจะรู้ว่าการจูบผู้ชายกับศัตรูของผมจะได้ลิ้มรสมันในครั้งเดียวกัน และมันรู้สึกดีขนาดนี้ มือของผมเลื่อนไปตามกระดูกสันหลังของเขา และลูบไล้เขาอย่างช้าๆ จนกระทั่งผมจับก้นของเขาที่ให้ความรู้สึกเหลือเชื่อบนฝ่ามือของผม จูบนั้นเร่าร้อน ดิบเถื่อน ตระการตาและน่าทึ่งมาก ริมฝีปากของเราเคลื่อนที่ไปมาด้วยความร้อนแรงที่ผมไม่เคยสัมผัสมาก่อน หัวใจของผมเต้นแรง ระรัว เร็ว จนแทบจะทะลุออกมาจากอก ในขณะที่มือของผมสัมผัสไปตามร่างกายของเขา รู้สึกถึงความอบอุ่นและแรงบีบของกล้ามเนื้อที่อยู่ภายใต้ผิวเนียนนุ่มนั้น เราทั้งคู่หายใจหอบ ริมฝีปากของเรายังคงเชื่อมต่อกันอย่างไม่มีวันขาด ผมรู้สึกถึงความรู้สึกที่หลากหลายประทุขึ้นมาในอก ทั้งความเกลียดชัง ความหลงใหล และความอยากรู้อยากเห็นว่า จุดจบของสิ่งนี้จะเป็นเช่นไร รูดี้ครางกดดันผมมากขึ้น ผมต้องหยุดก่อนที่จะทำสิ่งที่เลวร้ายมากกว่านี้ ผมถอนจูบออกทันทีและผลักเขาออกไป ในขณะที่เราทั้งคู่หอบหายใจ พอได้แล้ว ผมพูดเสียงเครือ ความรู้สึกทั้งหมดสับสนอยู่ในหัวใจของผม ทั้งความรัก ความปรารถนา และความหวาดกลัว รูดี้มองมาที่ผมด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความผิดหวัง และความเสียใจ ผมขอโทษ ผมไม่ควรทำแบบนี้เลย เขาพูดเบาๆ ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความเศร้า ผมหันหลังให้เขา พยายามหายใจลึกเพื่อควบคุมความรู้สึกของตัวผมเอง เราสองคน ไม่ควรทำแบบนี้ มันผิด และมันจะทำให้ทุกอย่างแย่ลงไปอีก รูดี้เงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนที่จะพูดเสียงแผ่วเบาว่า แต่ว่าทำไม ผมถึงรู้สึกว่ามันถูกต้องขนาดนี้ล่ะ คำพูดของรูดี้ทำให้ผมหยุดคิด ทุกอย่างในหัวใจของผมขัดแย้งกันเอง ผมรู้ว่าความสัมพันธ์ระหว่างเราจะซับซ้อนและเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ในขณะเดียวกันนั้น ผมก็รู้สึกว่าความรู้สึกที่เรามีต่อกันนั้นจริงแท้และลึกซึ้งเหลือเกิน ผมกำลังเดินไปที่ประตูตอนที่ประตูเปิดออก เฮ้ ฉันตามหานายจนทั่วแล้วอะ เกิดอะไรขึ้นหรือเปล่า มิกกี้ถามด้วยน้ำเสียงของเขาที่เปลี่ยนไป เมื่อเขาสังเกตว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว และจ้องมองไปที่รูดี้ที่ตอนนี้เพียงแต่เบือนหน้าไปทางอื่น มิกกี้ยืนอยู่ที่ประตู ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความสงสัยและความกังวล เกิดอะไรขึ้นที่นี่หรือเปล่า เขาถาม ไม่มีอะไรหรอก ทุกอย่างเรียบร้อยดี แล้วซานติอาโกและนิวล่ะ โอเคหรือเปล่าสองคนนั้นน่ะ ผมถามหาที่ไหนสักที่ ที่ไหนก็ได้ยกเว้นที่รูดี้ เพื่อจะได้หลบออกไปจากสถานการณ์นี้ อ๋อ ใช่ ฉันจะไม่บอกหรอกนะ ว่าพวกเขาสองคนเป็นเพื่อนกันแล้วอะ แต่ว่าตอนนี้ทุกอย่างก็ดูดีแล้วนะ มิกกี้หัวเราะเบาๆ ในขณะที่ผมพยักหน้าเดินไปที่ประตู นี่ นายแน่ใจนะ ว่านายโอเคอะ เขาถามอีกครั้ง ตอนเนี้ย ฉันอยากอยู่คนเดียว เราเจอกันในตอนเช้านะ ผมบอกกับมิกกี้ด้วยเสียงที่มั่นคง แต่ผมรู้ว่าในใจกลับระลึกถึงความรู้สึกที่สับสนและอับอายที่ยังคงเกิดขึ้นภายในตัวผม แม้ว่าผมจะพยายามที่จะปกปิดเอาไว้ให้ดีแค่ไหนก็ตาม ยังคงมีความกลัวว่ารูดี้อาจจะรู้เรื่องอะไรบางอย่างที่ผมไม่อยากให้เขารู้ เวลาต่อมา ณ มุมมองของรูดี้ สิ่งนั้นเรียกว่าอะไรนะ ทำไมผลไม้ที่ดีที่สุดถึงถูกห้ามอยู่เสมอ หรืออะไรบ้าๆแบบนั้น สิ่งต้องห้ามเนี่ยมันช่างเย้ายวนใจจริงๆ บางอย่างเกี่ยวกับเราที่เป็นศัตรูทำให้เรื่องร้อนขึ้นหมื่นเท่าพันเท่า ผมไม่รู้ว่าจะคาดหวังอะไรเมื่อยั่วยุเขาแบบนั้น แต่ผมอยากจะแน่ใจว่าผมไม่ได้ทำอะไรผิด มันมีบางอย่างเกิดขึ้นในป่า มันแปลก ดุร้าย บ้าคลั่ง และเป็นสิ่งต้องห้ามโดยสิ้นเชิง แต่นั่นกลับทำให้ผมต้องการมันมากขึ้น ต้องการเขามากขึ้น เอสเตบันมองผมครั้งสุดท้ายแล้วเดินจากไป โดยมีมิกกี้คอยตาม ซึ่งมองผมด้วยสายตาที่น่าสงสัย วันรุ่งขึ้น เอสเตบันก็ไม่มาฝึกซ้อม ผมคิดบ้าอะไรไปกดดันเขาแบบนั้น เขาไม่ได้อยู่ที่นี่ เพราะผมใช่ไหมเนี่ย บางทีผมควรจะขอโทษเขา หรือว่าทำอะไรสักอย่าง หรือเราก็แค่ทิ้งมันไว้ข้างหลังเราให้เป็นอดีตไป เราสองคนเป็นผู้ชายที่โตแล้วทั้งคู่ พวกเราสามารถทำได้แน่ เมื่อซ้อมและฝึกเสร็จเรียบร้อยแล้ว ผมก็เดินไปหามิกกี้ ซึ่งทำให้ผมขมวดคิ้วทันทีที่เขาสบตาผม เอสเตบัน สบายดีไหม เขากอดอกและเลิกคิ้ว นายต้องการอะไรจากเขาล่ะ นายสองคนเป็นเพื่อนกันตั้งแต่เมื่อไหร่อะ เมื่อคืนนี้มันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นกันแน่ฮะ ไม่มีอะไรหรอก ลืมที่ฉันถามไปเหอะ มิกกี้ ผมกรอกตาแล้วเดินออกไป ผมไม่ได้พบเขาเลยที่ไหนตลอดทั้งวัน เหลือเพียงสิ่งเดียวที่ต้องทำ นั่นก็คือการแอบเข้าไปในพื้นที่ของพวกเขาในตอนกลางคืนและตามหาเขา และนั่นคือสิ่งที่ผมทำ ผมรอเมื่อพวกเขาทั้งหมดออกจากห้องแล้วจึงค่อยๆเดินขึ้นบันไดไปยังห้องของพวกเขาและเคาะเบาๆ มิกกี้เหรอ คืนนี้ฉันไม่ให้นายนอนที่นี่หรอกนะ ผมไม่ใช่มิกกี้ ผมตอบไปขณะกลั้นหายใจ ขณะที่อีกฝั่งของห้องเงียบลง ผมรอเกือบ5 นาที ในที่สุดเขาก็ตัดสินใจเปิดประตู เอสเตบัน เขาไม่พูดอะไร และกลับเข้าไปข้างใน โดยเปิดประตูทิ้งเอาไว้ ผมก้าวเข้าไปข้างใน และปิดมันไว้ข้างหลัง มีโน้ตอยู่เต็มเตียง เขากำลังทำงานอยู่อย่างชัดเจน เขานั่งบนเตียงและมองมาที่ผม พร้อมกับยักไหล่ในที่สุด ผมของเขาหลวมไปทั้งหน้า และเขาก็เอามือลูบไปด้านข้างอย่างมีเสน่ห์มาก นายรู้ไหม ว่าเด็กๆของฉันจะไม่ชอบ ถ้าพวกเขาเห็นว่านายอยู่ที่นี่นะ เขายิ้ม ผมพยักหน้าเบาๆ ผมรู้ ผมแค่อยากจะเช็คดูอะว่าคุณสบายดีไหม คุณไม่ได้พูดอะไรเลย หลังจากสิ่งที่เกิดขึ้น แล้ววันนี้ผมก็ไม่ได้เจอคุณเลย เอสเตบันยิ้ม ทำไมล่ะ นาย เป็นห่วงฉันเหรอ ผมส่ายหัวเล็กน้อยด้วยความรำคาญที่เขาเฉยเมย ก็อย่างที่นายเห็นนั่นแหละ ฉันยุ่งมากเลยอะ อ๋อ อย่างนั้นสินะ ผมอยากจะขอโทษ กับเรื่องที่เกิดขึ้นเมื่อวานด้วยนะ นั่นมัน ไม่ถูกต้องจริงๆ เอาเป็นว่าเราสองคน ทำเหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะ เอาล่ะ ตามนั้น เขาตอบอย่างใจเย็น หยิบเอกสารและปากกากลับไปทำงาน แค่นั้นเหรอ แค่นั้นเหรอ อืม นายหมายความว่ายังไงล่ะ คุณหมายถึงว่า จะบอกว่ามัน ไม่มีความหมายกับคุณเลยเหรอ เขาวางโน้ตกลับบนเตียงแล้วลุกขึ้นเดินมาหาผม ทำไมล่ะ รูดี้ นาย ต้องการอะไรจากฉัน เสียงของเขานุ่มนวลและแหบแห้ง ผมไม่รู้ เขาฮัมเพลงแล้วขยับเข้ามาใกล้ ผมถอยหลังจนชิดประตู ก็นายบอกเองนี่ ให้ลืมมัน เรื่องที่เกิดขึ้นน่ะ นายพูดกับฉันแบบนั้นนี่ ตอนเนี้ย นายไม่โอเคกับเรื่องนั้นเหมือนกันเหรอ เขากระซิบใส่หน้าผม และผมก็กลืนน้ำลาย ก็ มันผิดนี่นา ใช่แล้วล่ะ เขาตอบผมอย่างใจเย็น ผมรู้สึกผิดหวังเล็กน้อย นายอยากให้ฉันบอกว่า มันโอเค แล้วนายจะได้ทำ สิ่งที่นายอยากทำ ตอนมาที่นี่อย่างนั้นเหรอ เขาถามอีกครั้ง และผมก็หน้าขึ้นสีแดงระเรื่อ จริงๆแล้ว ผมมาที่นี่เพื่ออะไรกันแน่นะ ผมบอกไปแล้วไง ว่าผมมาที่นี่ทำไม ทำไมล่ะ นายอยากให้ฉัน ช่วยนายไหมล่ะ เอสเตบัน เขาเอาเปลือกเม้มริมฝีปาก มาแนบกับริมฝีปากของผม แล้วผมก็ทำมันหายไป ผมคว้าผมของเขาเต็มมือ แล้วดึงเอสเตบันเข้ามาใกล้เพื่อจูบอย่างหิวโหย เอสเตบันดันลิ้นของเขาเข้าไปในโพรงปากของผม ในขณะที่ผมดูดดื่มมัน ด้วยเสียงที่ครวญครางไม่เป็นระงม เรื่องราวตอนต่อไปจะเป็นยังไงต่อนั้น โปรดติดตามต่อได้ในตอนหน้า ห้ามพลาดเลยนะครับ 1 ไลค์เท่ากับ 1 กำลังใจ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ